อัลโลบัดบัดอันนี้ก็อัลโลบัดบัด
ชู ไง ไม่มีพลาด มันมาแล้วไง โอ้ยกดกด โอ้ยกดกด ยกดิ
โอ้โหแม่ง ไปแม่งเราเอาแบงค์เอาตัวนี้ก่อนเร็วเร็วกดเร็วแบงค์
เอาละ มาอีกแล้ว ตัวที่สอง มา โอ้ โหไซโตได้ไซโตเลย ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะนะเพื่อนๆนักตกปลาท่านนะผมอยู่กับผมแบงค์บีเอฟครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมอีกเช่นเคยฮะเดี๋ยวเราจะออกไปตกกุ้งกันครับผมก็เป็นอีก คลิปที่สองครับผมเป็นครั้งที่สองครับผมที่มีโอกาสได้มานั่งเรือตกกุ้งครับผม ก็หวังว่าเราจะมาแก้มือ โดนตัวแบบไซส์โตๆกันบ้างนะรอบที่แล้วก็มีแต่แบบไซส์เล็กๆเลยอะรอบนี้มาแก้ตัวแก้มือใหม่ครับผม ก็สำหรับบรรยากาศนะ ช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะบรรยากาศโอเคมากเลยอะ ขอให้โดนตัวแบบ ไซส์เบ้งๆหน่อยฮะ ขอให้ชื่นใจฮะ ก็โอเคฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมโอเคครับ อยู่ไหมไม่รู้ ฮะ มาแล้วแต้มแรก เนี่ย โอ้เข้าไปท้องเรือเลย เนี่ย แต้มแรกมาแล้ว แต้มแรกของวันนี้ <laughs> โอเคครับ โอ้ยอะไรล่ะ แต้มแรกนี่ เนี่ยครับแต้มแรกครับ <laughs> โอ้โหคิดว่ากุ้ง นี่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 ก็เอาแล้ว เดี๋ยวนี้เอาไว้ก่อน ผมว่าไอ้ตัวนี้แหละที่มันตอดอยู่เนี่ย
ออกไปออกไปติดติดหินครับ นี่ของแท้ครับ
มาแล้ว ใหญ่ไหมน่ะ
ลูกตาตาแดงติดครับ
เข้ามาแล้วดิ
เห็นไหมโอ้ยสวยสวยสวย ปั่นปั่นขึ้นมาลูกปั่นขึ้นมา อัลโลบัดบัดอัลลออัลโลบัดบัด โอ้ยแม่โคตร้พ่อโคตรแม่
โอ ย แต้มแรกใส่แบบเอฟ โอ้ ยเอาอีกมาแล้วครับผมแต้มแรกครับผม ใส่เป้งๆเลยฮะ แต้มโคตรสวยเลยครับตัวนี้ แต้มแรกของเรา yes สุดยอด โอเคผมเดี๋ยวตามตัวกันอีกครับ กัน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  มาแล้ว โต้มาแล้วไอ้โต้อะ อีตัวโคตรใหญ่เลย
ความเหลืองไหม
คำเหลืองด้วย
เหลือง
ว้า
โอเคครับ
ว
โอเค เพิ่มขนาดเลขมันหมุน
หมุนแล้ว
โอเคฮะ ตอนนี้ก็ มืดละ มืดไปหมดละ แมลงเยอะมากเลยฮะ <laughs> แมลงเต็มเรือ ตอนนี้ก็ได้มาสองแต้มเองฮะ หลุดไปไม่ต้อง พูดเลยอะ <laughs> หลุดไปเยอะเลยอะ ส่วนพี่รุดก็ พี่รุดได้กี่แต้มละ
ประมาณหกเจ็ดแต้ม
โอ้โหหกเจ็ดแต้มละ ผมเพิ่งได้สองแต้มเองฮะ ตอนนี้ก็ มาอีกครับผม แต้มที่สาม เอ้ยมันเล็กอย่างนี้วะเนี่ย เนี่ย แต้มที่สามมาแล้ว
กุ้งบ่นั่น
<laughs> อะไรวะเนี่ย ตัวเท่านิ้วก้อยเลยอะ โอ้โหแสบจริงๆอะ <laughs> แต่รู้ไม่ไงนั่นนะ
อือฮะ
โอเคเดี๋ยวตามตัวดีอะตัวกระจ้อยอะ
ยก
อยู่ มาแล้ว ชู ยังไง ไม่มีพลาด ใส่ ไอ้จ้อยไอ้จ้อยใส่ไอ้จ้อยอะ
ถือไว้เฉยๆเออเอาหมุนหมุนปั่นเร็ว
อุ้ยหลุด
หลุด
อุ้ยไม่หลุดไม่หลุด
โอ้โหรู้ยังไงว่าหลุด
อยู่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 ดิ
เอาเร็วรีบปั่นมาคันนี้ด้วยคันสีแดงเดี๋ยวจะมาจอด
ตอดไม่ตอดปล่อยมันเถอะ มันมาแล้วเนี่ย อุ้ยโกดโกด
คันนี้แม่งรีบยกถือ
อุ้ยโกดโกด ยกดิ แม่งขาวจั๊วเลยอะ มาอีกแล้ว อะไร
ใครมา
อะไรวะ มาอีกแต้มแล้วเนี่ย กดเหมือนไซส์แบบเกียรแปดขีดเลยนะ แหมมานี่เลยลงกระชังไป
เกินไป
มึงเนี่ย
การมันอ่อน ได้อยู่ ซอสมะขาม
ผมบอกแล้วแบงค์เกิด
อืมกว่าจะเกิด
<laughs> เท่าไหร่ล่ะตีหนึ่ง
เอาไป
มา บอกแล้วไอ้ตัวนี้แหละมันชอบมีประเด็น มานี่เลย
เอายก ปั่นเฉยๆถือไว้เฉยๆถือไว้แบบนั้นแหละเอา นั่นแหละไหมถ้ามันกดค้างเดินค้างๆแบบนั้นโดนแน่ เป็นได้ยังทีนี้
เป็นละ
เหรอ
มา
แบงค์เร็วแบงค์รีบปั่นเร็วนี่ตัวนี้กดแล้วนี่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 เห็นไหมแบงค์แบงค์ โอ้แม่งลืมไปแม่เราเอาแบงค์เอาตัวนี้ก่อนเร็วเร็วกดเร็วแบงค์
เอาเนี่ย
กางเกงผมไม่ได้ใส่ซิปมัน มันจะหลุดตูดเลย คอสายตึง ตึงตึงอีก เออ ยก ยก แหมมัน
มาอีกแล้ว
เกง กด ถือไว้เออ ต้องให้สอนตลอดเลย
ตัวที่สอง
ดึง
มา สองแต้มทูโทน
นั่นไงการปั่นเห็นไหมเราถ้ามันดึงตึงตึงโค้งโค้งเรายกได้
นี่ อ่าเนี่ยครับ โอเคไปครับพี่
ตัวนี้นะ
เห็นไหมสาววาลินอะ
เปิดเพลงถึงกุ้งกินเลยอะ
ใส่นี้ใส่สวยนะฮะ
ฮะเปิดเพลงถึงกุ้งกินเลยอะ
เอ้ย แหมหนีบหนีบเหรอ ครับ
เป็นกุ้งตัวเมียนั่นน่ะ
หืมใสสวยเลยอะ ไป
มีเจ้าเหลือพรุ่งนี้ยัง อยากฟังเพลง
ตามตัวดีครับผม อยู่ไหม มาอีกแต้ม ตัวนี้แน่เลย ตัวที่มันกดอะ <laughs> แต้มครับผม โอเค นี่ฮะ มาแล้ว ไอ้เนี่ยนะ ไอโต มาอีกแต้มครับผม อยู่ดิ เออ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 มาอีกแต้มครับผม อ๋อนั้นก็กดอีก เดี๋ยวอันไหนก่อน
ถือถือ
ครับ นี่ก็กดอีกอ่ะ ไม่อยู่
One eternity later.
โดนป่ะแบงค์ โดน
โดนอะ
พี่โค้งวันหลุด เห็นไหม
แม่งมาแล้ว ฮ่า
นึกว่าหลุดหลาวสั้นนี่แบงค์งั้น
มาแล้ว
บ่อยก็เลย ไปไปไป ยังเวลาอีกนิดนึงเดี๋ยวแดดออกมาก็หายครับ
อรุณสวัสดิ์ครับผม <laughs> เมื่อคืนภาพตัดนะเมื่อคืน
ขึ้นไปดู
ก็ เงียบครับผม
ถ้าเราได้นอนเราจะฟื้น
ประมาณช่วงตีสามมา ก
แต่ถ้าเราไม่ได้นอนนี่โอ้โห
็ ไม่ไหวครับ ภาพตัดเลย เดี๋ยวก็ไปลุยอีกสัก ครึ่งชั่วโมงครับผม เดี๋ยวออกไปลุยอีก
เอ็งผูกกับเชือกไปได้เหรอ
ได้ได้
ดูเรือเลยแม่ง
เดี๋ยวออกไปลุยอีกสักครึ่งชั่วโมงครับ
เริ่มผูกเชือกข้างนี้นะแม่ก็ถือไว้เดี๋ยวให้แฟนขึ้นให้
ครับผม
กลางรถเลย ยก ก็พอเลยยก ยกติดแล้วยกให้สูงสูงปั่นเร็วติดแล้วติดแล้ว
ที่ไหนล่ะ
ติดแล้วมันก็ดี ช้า
สิบแล้ว
โอ้
โอ้
สาม
สิบสามแล้ว
สี่ กู
ยี่สิบเอ็ด
สอง
สองแล้ว
เล็กเลย
ก็โอเคครับผมผลประกอบการคืนวันนี้ครับผมก็ได้มา สามสิบสองแต้มนะ
<laughs>
ช่วงประมาณตีสามนี่เงียบเลยอะไม่ค่อยกินเลยอะ
ใช่ครับ
นี่ไซโตได้ไซโตเนี่ย ครับ
อืม
ก็โอเคครับผมก็ขอบคุณ
ครับ
พี่รุนอย่างเช่นเคยเหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวจะมาสนุกกันใหม่
สนุกสนุกครับผม
อืม
ผลประกอบการก็ถือว่าโอเคเลยฮะ ยังไงก็ฝากนะนะเพื่อนๆช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ